คาลิดยาไฟยังไม่ตัดสินใจ comeback โดยล่าสุดนั้นคาลิดยาไฟอดีตนักกีฬาโอลิมปิกปี สองพันแปด ของอังกฤษ และเขาก็เป็นแชมป์ในรุ่นจูเนียร์แบนตัมเวทของ ดับเบิลยู บี เอ ได้ออกมาเปิดเผยถึงแผนการกลับมาขึ้นสังเวียนอีกครั้งของเขาว่า ไม่ ผมจากวงการนี้ไปนานแล้ว แต่ข้อดีคือเมื่อผมมองย้อนกลับไปในเส้นทางอาชีพนักชกของตัวเอง ผมก็รู้สึกพอใจกับมัน อย่างที่รู้กันผมได้ทำในสิ่งที่ตั้งใจเอาไว้ และผมทำได้มากกว่าที่คิดว่าน่าจะทำมันได้ และนั่นมันก็จบแล้ว คาลิดยาไฟ ผู้เป็นพี่คนโต ในบรรดาพี่น้องนักมวยสามคน จากเมืองเบอร์มิงแฮม เขาครองแชมป์โลก ดับเบิลยู บี เอ พิกัด หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ถึงปี สองพันยี่สิบ และเขาก็ปิดฉากอาชีพนักชกด้วยสถิติการชกชนะ ยี่สิบเจ็ด ครั้ง ชนะน็อก สิบห้า ครั้ง เขาแพ้ สอง ครั้ง คาลิดยาไฟ เขาเพิ่งอายุครบ สามสิบหก ปี แต่ปัจจุบันเขายังไม่ปรารถนาที่จะกลับมาชกมวยอีกครั้ง คาลิดยาไฟ ซึ่งมีแมตช์รูมส่งเสริมมาโดยตลอดอาชีพการชกของเขา ความพ่ายแพ้เพียง สอง ครั้ง คือการแพ้น็อกให้กับโรมันกอนซาเลส นักชกฝีมือฉกาจในยกที่ เก้า ในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบ และการแพ้น็อกโจนาธานโรดริเกซในยกที่ หนึ่ง เมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสาม ปัจจุบันคาลิดยาไฟและน้องชายของเขาก็ยังทำหน้าที่ช่วยเหลือนักมวยที่สโมสรมวยสมัครเล่นในเมืองเบอร์มิงแฮมซิตี้ในประเทศอังกฤษ แม้ว่าทางคาลิดยาไฟเขาจะคิดถึงอะดรีนาลีนในค่ำคืนแห่งการชกมวย แต่เขากลับพอใจกับอาชีพของตัวเอง และแทบไม่มีความปรารถนาที่จะกลับมาขึ้นชกมวยอีกครั้งนั่นเอง